ไหม ลูกค้าลองการใช้งานนะครับ เรามาไกลครับมาส่งถึง พิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าสั่งกิ้งกังทางระบบออนไลน์ครับ มาจะส่งถึงที่ครับ มาฝึกให้พร้อมครับ นี่ลูกค้าขับเป็นแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่หอพัก พระนารัตน์นะครับ ตรงนี้ จังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอเมืองครับ ร้านแสงทองนะครับ จะส่งถึงที่ครับ ใครต้องการรถไฟฟ้านะครับ ติดต่อได้ที่ครับเบอร์ 043322976 นะครับ หรือ 0941469954 นะครับ ใช้รถไฟฟ้าใช้ดีครับ มีคนสอนครับ บริการจะส่งถึงที่ครับ